จะพาทุกคนมากินผัดมาม่าป่ากันนะคะ ทุกคนก็ จะที่เรียกเมนูนี้ว่าผัดมาม่าป่า เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ ริมป่ากันเถอะหุย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นใจ ฐานไม่เป็นใจค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาผัดมาม่าข้างป่ากันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินผัดมาม่าป่ากันนะคะ ทุกคนก็ จะที่เรียกเมนูนี้ว่าผัดมาม่าป่า เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ ริมป่ากันเถอะหุยหุย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นใจ ฐานไม่เป็นใจค่ะทุกคน ชิบ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคนเพราะว่า มีเด็กคนนี้เริ่มจะหิวแล้ว เพราะว่าตอนเริ่มคลิป ก็น้องเอิญเป็นคนผัดทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราจะมาชิมกันว่าผัดมาม่าของน้องเอิญจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้เรามาพิสูจน์กัน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไปลุยค่ะ คำแรกจะอร่อยหรือเปล่า
อืม อร่อยมาก
ใช่เปล่า ขอชิมอีกคำหนึ่ง อร่อยทุกคน ใช้ได้ค่ะ น่าทำกับข้าวได้แล้วนะเราเนี่ย อร่อยมาก อร่อยไหมนะอร่อยนะเนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวลอยอีก จะลอยปะเนี่ย ฮะ ชมเดี๋ยวก็ลอย อร่อยปะเนี่ย
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะ
ฝีมือตัวเองก็ต้องอร่อยอยู่แล้วมือตัวเองก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
ๆว้าว อร่อย <laughs> อร่อยอ่ะ เป็นไร มากินไม่พูดไม่จา
อร่อยอยู่
อร่อยเหรอ อ๋อ <laughs> กินผักด้วยไหม
ได้
อร่อยเว้ย อร่อยว่ะเอิญ ใครจะไปเชื่อเนี่ยว่าเอิญทำกับข้าวอร่อย ฮะ ทำกับข้าวอร่อยอ่ะเนี่ย จะหมดแล้วอ่ะ สุดยอด อร่อยอ่ะ ฝีมือเอิญก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โหคลิปนี้ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมาก สบายตัวเองด้วยแล้วก็แถมได้กินฟรีด้วยเพราะว่าเอิญเป็นคนผัดให้กิน เราก็มีหน้าที่นั่งรอกินอย่างเดียวนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ก็ หมดทุกอย่างหมดแล้วไม่เหลือเลยค่ะฝีมือเอิญอร่อยจริงๆหมดเกลี้ยงเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ก็เอาฝีมือเอิญมาฝากทุกคนนะคะว่า วันนี้เรามาชิมฝีมือน้องเอิญเนาะว่าอร่อยมากแค่ไหนก็วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดค่ะสำหรับการผัดมาม่าครั้งแรกของน้องเอิญนะคะถ้าไปเข้าค่ายก็สามารถทำได้เนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ป.อะไรคะ
ป.5 ค่ะ
อยู่ป.5 ก็ช่วงนี้ก็ยังช่วงโควิดอยู่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะทุกคน สมัยก่อน เวลาไปเข้าค่าย ทุกคนก็ต้องเจอนะคะทุกคนก็ต้องเจอว่าต้องทำกับข้าวกินเองในป่าเนาะ บางครั้งบางค่ายก็จะไม่เหมือนกันแต่สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ฝึกน้องเอิญไป ได้อีกระดับหนึ่งเพราะว่า อีกหน่อยน้องเอิญก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆก็ต้องทำกับข้าวเป็นนะทุกคนก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยสำหรับเมนูนี้ผัดมาม่าป่าค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นชื่อเมนูของเรานะคะผัดมาม่าป่า เดี๋ยวเราจะคอยดูตอนคลิปหน้าว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมาอีกนะคะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าทุกคนไม่อยากพลาดการติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nice Mini Channel ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อร่อย